เอาแล้วเราก็เก็บบาดทีนี้ ในแต่ละมื้อเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน ได้กำหนึ่งเราก็แกงปานใดกินผู้เดียว เห็ดขมแหน่ เห็ดขอนขาวแหน่ เลี้ยงไว้เนาะ กินลงไปตั่ว อือ อันต้นนี้มันเป็นผักหวานใบใหญ่พี่น้อง มันก็เลยโป่งดี อันนั้นมันเป็นผักหวานโคกเรา ก่นมาปลูกเนาะ อันนี้ผักหวานใบใหญ่ เก็บไปแกง แกงใส่กัน แซ่บแซ่บนัวนัวนี่ได้กำหนึ่งพอดี <laughs> ได้กำหนึ่งพอดีพี่น้อง เอาไปแกงใส่กัน อันนี้มันบ่โป่งนี่ แก่แล้วโป่ง โป่งบางบาง อยู่ข้างบนพู้น อ๋อ ตามนี้ล่ะพี่น้อง